แผ่นดินไทย ซึ่งว่าคนไทยแต่งให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่าแผ่นดินของเขาไม่มีใครสามารถเอาไปได้ แม้แต่ตารางนิ้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขมรนะคะ ได้เอาเพลงหรือว่า reaction เพลงไป cover เป็นภาษาของเขา นั่นก็คือเพลงแผ่นดินไทย ซึ่งว่าเขมรได้เอาไป react ไป cover เป็นภาษาบ้านเขานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งว่าเนื้อหาสาระจะเพราะไหมและก็เสียงดนตรีจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกัน หลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยนะคะว่าเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกัน กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ព្រំដែនត្រីបានគូដោយជាងហ្វុនជីខៃមិនយិនរបស់យិនមែលកែលំពេងនឹងដៃរបស់ជាបាបុលយើងមកបងដៅមកបៃទំចាក់សៃត្រៃยืนที่จัน จีบดไหลมันต้องมีอายนานามาจนในอะไรក្របអញគឺជាជីវិតប្រលឹងនឺបាលេសបយើងគឺជាអង្គសបាខៅសូនក្រំហាខ្លាបាយអង្គៃបាឆរស្រែកចាញ់ជាដៃប្រៃគឺជាមរចកែមិនអាចតាត់ថ្លៃបានឡាស្រាមស៊ូ
สำเร็จแล้ว
តប គេមកយើង
ใช่แล้ว เพื่อชาติของเราเราทำได้
ชิมนันกระโชทั่วสู่อุ่นเตาสละบุญ น้ำไป รักษาเวมายทางใด มาชวนยังกรอคนกรนไปดอกก็ลันสลิงก็หำกาเบียไตร ยิงชา ยาชกคือตัสละโตไปก็ยนนายนั้นจับที่ใหญ่โตไม่เปรต โต ได้ มวยเจ้าเรียนนดจับ យើមិនប្រយ័ត្នសឺព្រាហូបទៅវាលិចយ៉ាក្រអង្គជាជីវិតអូលងនេះបានតារសាលងយ៉ាងលខីលេបានតាសាដៃកយសក្រាំហបផលដៃទៅកៃចរស្លែកចេញនេះជាបៃខៃមានជាណូរីកងតែយ៉ាងណាចាំខ្លៃមកតាស្កានស៊ូមកទៅគិនមកយក ចំនឹងខពេកបៃកវណខខ្ញុំបាត់បៃមិនបារបៃរកខប្រមទៅសៀវពេងគឺជាការសញ្ញាយ៉ារកតែកសងសវយខាសអ្នកយ៉ាពេលមិនមកតទៅពី
จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเพลงเวอร์ชั่นของเขมรนั่นเองค่ะทุกคนได้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนซึ่งว่าเพลงแผ่นดินไทยที่ไทยแต่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็สื่อความหมายให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่าไทยมีที่มาที่ไปของแผ่นดินยังไง และก็ไทยรักแผ่นดินรักหวงแหนแผ่นดิน เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ให้ใครหน้าไหนมาเอาไป แม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะคะทุกคน ซึ่งว่าสื่อให้โลกได้รู้ถึงความเป็นไทย พลังรักชาติ แรงกล้าของคนไทย และก็ทหารกล้าที่สามารถต่อสู้กู้แผ่นดินคืนมาได้ด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะคะทุกคน ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็ไปช่องมุมมองของชาวไทยกันบ้างนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งท่านแรกนะคะ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ได้ใจจริงๆครับเวอร์ชันนี้ และมุมมองของคนถัดมานะคะ คุณที่รักประเทศไทย แต่อะไรที่เขมรแล้วไม่อยากจะไปสัมผัส ขอเวอร์ชันลาวดีกว่า ฟังแล้วเพราะมากเหมือนกันครับ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน เนื้อหาของเพลงจะทำให้คนทั้งโลกเข้าใจคนไทยมากขึ้น ว่าประเทศในแถบนี้ มีแต่ประเทศไทย ประเทศเดียวที่ไม่เคยเป็นอาณานิคมของชาติใดทั้งสิ้น และมุมมองของคนถัดมา ภูมิใจในชาตินี้ได้เกิดเป็นคนไทยที่บรรพชนตั้งแต่อดีตกาลรักษาสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และมุมมองของคนถัดมา ขอขอบคุณพระคุณชาวลาวทุกท่าน เชื้อสายล้านช้าง ไม่ทิ้มป่าล้านนา เชื้อสายล้านช้างไม่ทิ้มป่าล้านนา อยุธยาแห่งสยาม ขอบคุณหลายๆ เด้อ และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เพลงนี้ชื่อ นี่คือแผ่นดินไทยค่ะ คนละเพลงกับเพลงที่แผ่นดินไทยนะคะ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกคนได้ดู ในเมื่อทุกคนเข้ามาดูมาชมแล้ว ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปนะคะ ท้ายเนี่ยน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วย ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย